มีผักชนิดหนึ่งที่คนกรีกนิยมกินเป็นพืชหัวมาเบิ่งว่าเป็นอิหยัง สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พาเข้าครัวสิมาเบิงสิพามาเบิงว่ามีอาหารชนิดหนึ่งมีผักชนิดหนึ่งที่คนกรีกนิยมกินเป็นพืชหัวมาเบิงว่าเป็นอิหยัง นี่คือหัวบีท ภาษากรีกเอิ้นว่าบันจารี หัวบีทนี่เป็นหัวบีทสีม่วง ก็จะเอามากินจังไดไปเบิ่งกัน ขั้นแรกพอได้หัวบีทมา บางบางเทื่อเพิ่นก็ขายเป็นลักษณะแบบนี้บางเทื่อเพิ่นก็ขายมีใบนำเฮาก็ตัดใบออกเอาใบมาต้มกินก็ได้ มื้อนี้มีแต่หัว พอได้หัวมาแล้วเราต้องเอาไปทำความสะอาดก่อน เราก็หั่นตรงนี้ หั่นตรงหัวนี้ทิ้งไป แบบนี้ หั่นแบบนี้ เสร็จแล้วก็เลาะเลาะเนี่ยนะ เลาะ นี่ก็ทิ้งไป นี่ก็เลาะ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  ตรงหางมันนี่ก็ตัดโอ้คือหางหนูเนาะ หางมันนี่ก็ตัดชึบ แล้วก็เลาะอันอันที่มัน ดูจะล้างยากเราก็ตัดเล็มออกหรือว่าตรงไหนที่เป็นแผล เราก็หั่นออกได้ เอาฟองน้ำใหม่เนี่ยนะ ถู ถูถูถูขน ขนรากอ่อนมันออก
ถูแบบนี้แหละ แล้วก็ถูให้สะอาด ถูให้ทั่วทั่วทั่ว แล้วก็ล้างน้ำ แต่ถูซ้ำตรงไหนที่ไม่สะอาดก็ถูซ้ำ ทำไมเราไม่ปอกออกไปเลย เพราะว่า รอบเปลือกใบนี่มันมีสารสีม่วงอยู่ ถ้าเราลอกเปลือกออกไปเลยเวลาต้มแล้วสีมันจะออกไปหมด แล้วคุณค่าทางอาหารมันก็จะลดลง เพราะฉะนั้นเพื่อรักษาคุณค่าทางอาหารเอาไว้ เราก็จะถู ให้เปลือกมันสะอาดแบบนี้ แล้วก็ล้างดินล้างขนรากอ่อนมันออก นี่สะอาดแล้ว เราจะทำประมาณ สี่ห้า หัวในลักษณะเดียวกันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปหั่นค่ะ
อันนี้ที่เราตัดเราหั่นแบบนี้ หั่นลูกนี้หั่นได้ประมาณแปดชิ้น หรือเขาจะหั่นแนวแนวแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะหั่นแนวนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ ลักษณะแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มค่ะต้มประมาณครึ่งชั่วโมง จะใส่เลย ระวังน้ำกระเด็นนะคะ
เติมน้ำอีกเพราะว่าน้ำมันไม่ท่วม โอเคละ ปิดฝาไว้ด้วย ต้มสุกแล้วพี่น้อง สามสิบ นาทีผ่านไป ไวเหมือนโกหก ในเสือกเอามาซิมกันนะ เอามาซิมกันนะ ตัวอย่างเนาะ ห้าตอน
นี่ เราทดสอบว่ามันสุกไหม เราก็สักจึกลงไปเลย โอ้ เราก็ตัดดู เอาช้อนตัดดูนี่มันตัดง่ายๆก็แปลว่าสุกแล้ว มาแล้ว หลังจากที่ต้มไปได้ครึ่งชั่วโมง เอามาตัดเบิงมันสุกแล้ว ทีนี้สิลองซิมเบิงเด้อ แบบบ่ใส่อีหยังเลย ชิมแบบไม่ใส่อะไรเลยหวาน หวานธรรมชาติ บ่ใส่น้ำตาลเลยเนี่ยหวาน เปลือกที่เราค้างไว้เนี่ย เขี่ยออกได้เลย เขี่ยออกง่ายๆนะ เขี่ยออกได้เลย บางคนก็กินเลย ไม่ต้องเอาออก เพราะว่าเราล้างสะอาดแล้ว
นำเบิดทั้งเปลือกทั้งหัวมันเลยทั้งเนื้อมันเลย อันนี้คือต้มแล้วกินได้เลยสำหรับเฮา
กินเป็นอาหารว่างได้ เว้าสู่ฟัง แต่มาใหม่ๆกิน กินเทื่อแรก อุ๊ย คือแซ่บแท้วะ ว่าซั่น บัดทีนี้คิดพ้อ เปรียบเทียบใส่อาหารไทยเด้อบัดนี้ ต้มมันสาคู มันสาคูอ่อน แต่มันสาคูมันบ่หวานแบบนี้ แต่ว่าได้อารมณ์เดียวกันว่าซั่นเถาะ มาดูคนกรีกกินยังไง อันดับแรกเลย ก็ใส่น้ำมัน น้ำมันมะกอก ขาดบ่ได้เลย โรยน้ำมันมะกอก ผู้มักหลายก็ใส่หลายเด้ บีบมะนาวซีกลงไป ซีกเดียวพอ บางคน บางคนก็ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ บางคนก็ใส่น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูจากองุ่น แต่เราชอบมะนาวเราก็ใส่มะนาว แล้วแต่มัก ใส่เกลือ หนึ่งหมุนก็พอ เออ ใส่อีกถ้าชอบเค็ม เกลือทะเลเข้มคักเข้มแน่ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสลัดแบบง่าย กินแต่แบบนี้ก็ได้ หรือว่าผสมกับผักอื่นได้ เป็นสลัดผัก ปรุงแล้วแหละก็ซิมเบิ่งได้บัดนี้ ชิมดู อืม หวานหน่อยๆของเนื้อหัวบีท เค็มนิดๆ เปรี้ยว แล้วก็ มัน จากน้ำน้ำมันมะกอก แซ่บด้วยล่ะ นี่สำหรับน้ำ ตอนนี้ยังห่อนๆอยู่ ก็เอาไว้สักก่อน พอมันเย็นลงสีก็สิเข้มขึ้นอีก เทียบสีน้ำต้ม สีของน้ำต้มหัวบีท แห้งเย็นแห้งเข้มได้ปะเนี่ย พอเย็นลงมันสิเข้มก็นี่ ดื่มตอนที่มันเย็นแล้วมันจะสดชื่นแล้วก็หวานนิดหน่อย อร่อย เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังเรื่องหัวบีท ประโยชน์ของหัวบีท เพื่อผู้ลังคนเนี่ยอยากสิเปลี่ยนใจมากินหัวบีท ที่กรีก จะประมาณ สี่ห้า หัวนี้นะหนึ่งกรัมเนี่ยก็จะขาย หนึ่ง ยูโร หนึ่ง ยูโรนะ เทียบเป็นเงินไทยช่วงนี้ประมาณ ประมาณนะ สามสิบหก สามสิบเจ็ด บาท ไม่อาจจะไม่ถึง เพราะฉะนั้น อาตีไป สี่สิบ ไป ตีแพงๆ สี่สิบ บาท กินได้ทั้งบ้าน กินได้ทั้งใบแล้วก็หัว ใบก็มาต้มแล้วก็ทำสลัดแบบนี้แหละ แต่ใบจะไม่ไม่หวาน ใบจะออกเค็มนิดๆ แต่หัวจะหวานอร่อยดี เรามาเล่าสู่กันฟังเนาะ ไม่ใช่มาสอนหรือมาอะไร แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน เพราะว่า บีทรูทเนี่ยมันเป็นพืชเมืองหนาว เพราะฉะนั้นที่นี่มันก็จะราคาถูก แต่ถ้าเป็นบ้านเราเมืองไทยก็จะร้อนก็จะ ปลูกยากไม่ค่อยขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะเป็น อาจจะนำเข้าก็อาจจะแพงหรืออาจจะปลูกที่ภาคเหนือของไทย ก็อาจจะแพงกว่าที่นี่ เพราะฉะนั้นพอเรามี พอเรามีสิ่งนี้ เราก็จะพยายามเรียนรู้ที่จะกินสิ่งนี้ พูดตามหลักวิชาการก็คือมันเป็นพืชหัวหรือว่าเป็นพืชรากสะสมอาหารมันบ่ล่ะ สี สีของมันก็จะออกเป็นพวกพืชสีแดง เป็นพวกผักผลไม้ที่มีสีแดง พวกสารที่มีสีแดงเราเรียกว่าไคโรฟิน ซึ่งเป็นเม็ดสีที่ให้สีแดงนั่นเองในผักในผลไม้ ซึ่งสารตัวนี้จะมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างดี ในเนื้อของ บีทรูท หรือว่าเรียกว่าหัวผักกาดแดงนี่แหละ บีทรูท มัน คือแบบว่าเขาเอามาทำเป็นผักเพื่อสุขภาพ เพราะว่ามันมี มันมีทั้งให้พลังงานด้วย แล้วก็ให้เส้นใยอาหาร แล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ มาฟังเรื่องเด้อเป็นตะกิน เป็นตะกินเด้ ฟังคลิปนี้แล้วอาจสิหลงไหลใน หัวผักกาดแดงก็ได้เด้อ ผู้ใดบ่ค่อยมักกินก็ลองกินไปเรื่อย อาจสิมักก็ได้ มันช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ โดยเฉพาะเซลล์ผิวหนัง ชะลอได้บ่แม่นว่า ต่อต้านชะลอแปลว่าไม่ให้มันไปเร็วว่างั้นเถอะ บัดทีนี้สิเว้าเรื่องสารสีแดงที่อยู่ในนี่เด้อมันเป็นสารประกอบ บี สิบ บี สิบ อย่างเช่นพวกสารบีทานิน มันจะเป็นสารสีแดงที่ไม่มีการเมตาบอไลซ์ในร่างกายพู้นแล้ว เมตาบอไลซ์คือคือบ่ถูกเอาไปใส่มันเถาะบ่ได้ถูกร่างกายดึงเอาไปใส่ เพราะฉะนั้น มันก็ออกมาติล่ะ คือคือกินลงไปเท่าไหร่มันก็จะออกมาเท่านั้น สี เวลาเราไปฉี่เนี่ยจะออกเป็นสีแดงแดงสีเดียวกันเลยกับอันเนี้ย สีแดง เพราะฉะนั้น บ่ต้องย้านว่ามันสิตกค้างกินลงไปฮื้อสิบ่ดำติมีกินไปสิบ่แดงติจั่งซี้บ่แม่นกินลงไปแล้วมันก็สิออก แล้วก็พอมันกระเด็นถูกเสื้อผ้า ก็บ่ต้องย้านซักออก อ่ะเย็นแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวดื่มให้ดู อืมหวานคือกัน ถ้าดื่มแบบนี้ดื่มเหมือนน้ำชาเลยอ่ะ ดื่มแทนน้ำชาได้ แต่ถ้าดื่มตอนเย็น ดื่มตอนที่มันเย็นแล้วเวลาเราเหนื่อยๆนะเอามาดื่มตอนเย็นๆได้อารมณ์นึงสดชื่นมากผู้ใดที่บ่ค่อยมักกิน ก็อาจสิเริ่มหันมาสนใจกินหัวบีทเพราะผู้ลางคนเพิ่นบ่มีกินเพิ่นก็ยังสั่งนำเข้าไปอยู่นี่ซื้อถูกๆก็เลยต้อง เออว่ะกินก็ดีเนาะมีหัวบีทก็บ่ค่อยอยากกินหัวบีทเด้อยากกินมันข้าวก่ำ มีมันข้าวก่ำอยากกินหัวบีท จั่งซี้ล่ะวะคนเฮา มื้อนี้กะ มีสาระนิดหน่อยบ่มีสาระแหน่ตามประสา ลางเทื่อก็บ่ได้สบตากล้องบ่ได้สบตาท่านผู้ชม โอ้ยข้อยก็เป็นไอ้ยูทูบเบอร์บ้านนอกแต่ว่าแค่อยาก เอาเรื่องเล่าบางเรื่องมามาแลกเปลี่ยนกันมาปั่นกันมาเว้าสู่กันฟังหาเทื่อผู้ใดนี่ได้รับประโยชน์จักนิดนึงก็ดีเนาะ เอาไว้คลิปหน้าเนาะพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอบคุณที่ติดตามเด้อขอบคุณที่เบิ่งที่แยงขอบคุณที่มาเปิดเบิ่งเห็นเอ่อเห็นวิดีโอติ้งขึ้นมาบ่หูดหนีหูดหนี ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย